แฟนๆช็อก เบลล์ นันทิตา เจ้าของเพลงเสียงที่เปลี่ยน ประกาศปิดฉากรักสามี เป็นนักร้องสาวเสียงดีที่หายหน้าหายตาออกไปจากวงการสำหรับเบลล์ นันทิตา เจ้าของเพลงเสียงที่เปลี่ยน ที่หลังจากเธอแต่งงานกับสามีชาวญี่ปุ่น สตีเวน ฮิโรชิ อิมานุระ เบลก็ได้ผันตัวเองออกไปจากวงการ ไปใช้ชีวิตกับสามีที่รัฐลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกานานถึง ห้า ปี โดยเบลยังมักจะออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหว ผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนคลับได้หายคิดถึงกันอยู่ตลอด ล่าสุด เบลได้ออกมาประกาศปิดฉากรักกับสามี ลงแคปชั่นว่า ลดสถานะจากสามีภรรยา มาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มันก็ดีไปอีกแบบ เมื่อคนเราไปต่อกันไม่ได้ เราก็ต้องไปตามทางของใครของมัน และทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ขอบคุณทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตค่ะ แล้วเจอกันที่ไทยแลนด์ ปิดฉากรัก ลดสถานะ เหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกัน